ต่อไปอยากรู้ราคาแล้วพี่เบ็ดเสร็จคันนี้มาทำกับไทวันเท่าไหร่พี่
คันนี้จบไปที่ประมาณแปดแสนครับ
ประมาณแปดแสน
แปดแสน
ระยะเวลานานไหมพี่กว่าจะได้ทรงนี้
โอ้คันนี้ทำประมาณห้าเดือนนะ
ประมาณห้าเดือน
ใช่
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับคลิปนี้เราจะพาเพื่อนไปดูเจ้า ซี แอล เอส ห้าสิบสามนะเพื่อนเอาจริงนะจะเรียกว่าห้าสิบสามก็ไม่ได้เพราะว่าคันนี้เขาแปลงรอบคันเป็น BRABUS เก้าร้อยนั้นเพื่อนนี่เลย บอกเลยว่าทรงยากุซ่าจัดเลยเพื่อนคันนี้เป็นสีดำด้านด้วยนะอันนี้น่าจะ wrap สีมาเนาะเพื่อนทำทั้งคันนะคันนี้ กันชนหน้ากันชนหลังก็เป็น จี ที หกสิบสาม หมดแล้วนะแล้วก็จะมีพวกคาร์บอนต่างๆก็คือเป็นทรง BRABUS เก้าร้อยเลยอ่ะผมให้ดูโป่งนิดนึงเนี่ยเนี่ย อันนี้คือโป่งทรงเก้าร้อยนั้นเพื่อนเป็นไง โหดมากเนี่ยแล้วก็เป็นล้อตัว BRABUS เก้าร้อยด้วยนะเพื่อนโหสุดจัดเลย ไม่เคยเห็น Benz CLS ห้าสิบสาม แต่งหนักขนาดนี้เลยนะเพื่อนใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งนะเพื่อนสำหรับใครที่ขับ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม อยู่อยากจะแต่งทรงนี้ก็ลองดูได้นะเพื่อนใครอยากจะมาทำก็มาทำกันได้ที่ไทวันเนาะเพื่อนอะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันแล้วผมไป ไปครับทุกคนไปชม ซี แอล เอส ห้าสิบสาม ตัว BRABUS กันแล้วผมไปหาทางพี่บิ๊กเลยพี่บิ๊กสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับบอลครับ
บสวัสดีครับ วันนี้มาชมตัว ซี แอล เอส ห้าสิบสามเลยนะครับพี่บิ๊ก
ครับผมยินดีครับ
ครับผมบอกเลยว่าคันนี้ทำทั้งคันเลยเพื่อนคือแบบ part รอบคันจะเป็น BRABUS ตัวเก้าร้อยเลยถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อ่าครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่งกันนิดนึงนะเพื่อนว่าอย่าง Mercedes-Benz ซี แอล เอส ห้าสิบสาม คันนี้มีทำอะไรบ้างเดี๋ยวพี่บิ๊กแนะนำรถก่อนคันนี้เป็น
โอเคคันนี้คือเป็น
ห้าสิบสามตัวไหนพี่
ซี เอส ห้าสาม ก่อน facelift นะครับ
อ่าครับผม
อ่าติดตั้งชุด part BRABUS เก้าร้อย
อ่าครับ
นะครับมาจาก จี ที หกสาม
อ่าครับ
นะครับล่นใส่เลยนะครับ
อ่าครับผมอ่าเดี๋ยวเราไล่ตั้งแต่ด้านหน้าพี่บิ๊กอย่างด้านหน้ามีชิ้นไหนบ้างพี่
อ่า กัน กันชนหน้าครับเป็น จี ที หกสาม
อ่าครับผม
นะครับต่อด้วยครอบช่องดักลม canard front lip เป็นของ BRABUS นะครับ
อ่าครับผม
อ่า กระจังหน้า จี ที แท้นะครับอ่า
อ่าครับ อ่าเพื่อนเดี๋ยวผมไล่ก่อนนะก็จะเป็นกันชนหน้าเป็นตัว
ครับต่อมาเลยครับ
จี ที หกสิบสามถูกไหมพี่
ครับผม
ครับผมแต่ว่าพวกคาร์บอนที่เพิ่มมาอันนี้จะเป็นของทรง BRABUS เก้าร้อยถูกไหมพี่
ตรง BRABUS ครับ
อ๋อ
ครับ
โอเคแล้วก็
มันจะครอบเข้าไปเป็นชุด kit เลยนะครับเสียบเข้าไปได้เลย
อ่าครับผมแล้วก็ด้านกระจังหน้าก็จะเป็นของตัว จี ที หกสิบสามนั่นเพื่อนแล้วก็จะเป็นโลโก้
ใช่ครับ
BRABUS เนาะพี่เนาะ
ครับผม
โลโก้ BRABUS ไฟหน้ายังเดิมอยู่เนาะพี่เนาะ
ไฟหน้าเดิมครับไฟหน้าเดิมครับ
ไฟหน้าเดิมอยู่โอเคต่อไปฝากระโปรงดีกว่าพี่บิ๊ก
อ่ะฝาโปรงอันนี้คันนี้เปลี่ยนเป็นฝาโปรง facelift นะครับจะจะมีโหนกขึ้นมานะครับ
อ่าครับผม อ๋ออันนี้คือเป็นฝา facelift ก็คือจะมีโหนกเพิ่ม
อ่าแล้วก็ custom ร่องระบายให้มันดูโหดขึ้น
อ๋อ โอเคก็คือตรงเนี้ยจะทำเพิ่มมานั้นเพื่อนโอเคแต่ว่าฝาเป็นทรง facelift เนาะประมาณนี้อันนี้ผมถามนิดนึงดิพี่บิ๊กอย่างตัว อ่า part BRABUS เนี้ยต้องดัดแปลงตัวรถไหม
ไม่ต้องครับแก้มคือเปลี่ยนชิ้นเลยนะครับ
อ่าครับผม
อ่าแก้มยกชิ้นเลยก็มีโป่งหลังนะครับที่จะต้องตัดขึ้นตัดขอบขึ้นมาหน่อยแล้วแปะโป่งเข้าไปเลยนะครับ
อ่าครับ อ๋อ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดหนึ่งอย่างด้านข้างก็คือเป็นแก้มตัว
แก้มนี่เป็น Brabus เก้าร้อย
BRabus ถูกไหมพี่
เลยนะครับ
อ่าครับผม
อ่ามีสันแบบนี้เลยนะครับรับกับกันชนหน้าที่โป่งออกมา
อ่าครับผม
นะครับแล้วก็มีโลโก้ Bi-Turbo เก้าร้อย
ครับผมก็คือไม่ต้องไปผ่าแก้มเลยถูกไหมพี่
ไม่ต้องเลยแล้วก็ให้ดูอีกนิดนึงครับรถทำโป่งแต่มีซุ้มล้อเต็มโค้งนะครับไม่มีตัดต่อ
อ่าครับพี่ อ่าครับผมอ่ะทุกคนเรามาดูช่วงโป่งด้านข้างนี่นะ ก็คือเราถอดแก้มเดิม ซี แอล เอส ห้าสาม ออกเลยนะเพื่อนแล้วก็ใส่
ครับโป่ง
ครับผมแล้วเราก็ใส่ตัวโป่งของ BRabus เก้าร้อยเข้าไปเลยนะ
โป่งไอ้ซุ้มในครับซุ้มในเนี่ยคือเป็นซุ้มกับ wide body เลยนะ
อ่าครับพี่
อ่า
อ๋อครับผม ส่วนล้ออันนี้ก็จะเป็นตัว เก้าร้อยนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ่าล้อก็จะเป็น
Platinum Edition นะครับขอบยี่สิบเอ็ด
อ่าครับผม
Monoblock
อ่าครับผม บอกก่อนนะว่าอันนี้เป็นล้อคาร์บอนถูกไหมพี่
ล้อเป็น forged ตัวครอบเป็นคาร์บอน
อ่า
prepreg นะครับนี่คาร์บอน prepreg เลย
อ๋ออ๋อคือมันจะครอบแค่นี้ โอเคโอเค
ใช่ครับ
มันจะครอบแค่นี้ แต่ว่ามันจะเป็นก้านปกติถูกไหมพี่
ครับมันครอบก้านเข้าไปอีกทีหนึ่ง
เป็นก้านฟอสอ๋อ โอเค แต่ว่าเป็นขอบ ยี่สิบเอ็ด ถูกไหมพี่
ยี่สิบเอ็ดครับ
ขอบยี่สิบเอ็ด เบรกเปลี่ยนเพิ่มเนาะพี่เนาะ
เบรกเป็น amg ครับผม
อ่าครับผม แต่ว่าก็จะบังเบรกนิดนึงนะเพื่อน ถ้าเกิดใส่ล้อตัว เก้าร้อย เนาะ แต่ว่าช่วงล่างน่าจะยังเดิมเนาะพี่เนาะ
ถุงลมครับถุงลมครับ
อ่าครับผมเพราะว่า ห้าสามเขาเป็นถุงลมอยู่แล้วถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อ่าครับผม อ่าเดี๋ยวเราดูของแต่งเพิ่มด้านข้างนั้นเพื่อน อย่างด้านข้างก็จะเป็นพวกกระจกข้างคาร์บอนนะพี่เนาะ
ครับผม
นี่นะเพื่อนกระจกมองข้างคาร์บอน มือจับตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนนะ แล้วก็ side skirt ตรงนี้ก็คือจะเป็นของ BRabus เก้าร้อยถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อ่านี่นั่นเพื่อน ต่อไปผมถามโป่งหลังนิดนึงพี่ต้องผ่าไหม
เอ่อต้องผ่าขึ้นไปนิดนึงครับเพื่อให้เวลารถจ้ำเนี่ยมันไม่ติด
อ่าครับผม
นะครับแล้วก็เป็นโป่งตรงรุ่นนะครับครอบเข้าไปนะครับแล้วเชื่อมเป็นชิ้นเดียวกัน
อ่าครับผม อ่าครับผม อ่าครับผม
ด้านในก็เนี่ยนะครับเป็นสักหลาดเต็มโค้งเลยครับ
อ่าครับ ต่อไปผมอยากรู้เรื่องล้อหลังอะพี่ ปกติอ่า เวลาเราใส่โป่งเงี้ย ล้อหลังเราต้อง custom ยังไงอะพี่ ต้องลอง spacer อะไรไหม
ล้อ เอ่อล้อหลังเดี๋ยวนี้เราก็เราก็ต้องใส่ชุดแต่งก่อนนะครับเราก็วัดออกมาว่าให้มันยื่นชิดขอบประมาณไหน
อ่าครับผม อ่าครับผมอ๋อ
นะครับส่วนความกว้างเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องไปใช้ความกว้างใหญ่อะไรขนาดนั้นละอย่างคันเนี้ย
อ่าครับพี่
ความกว้างหลังสิบครึ่งแต่ออฟเซ็ตพอดี
อ่าครับ อ่าครับผม
นะครับยางก็ใช้สองเจ็ดห้า
อ่าครับผม
ขับสบาย
อ่าครับผม
นะครับหาหายางไม่ยากมาก
อ่าครับผม
นะครับ
นี่นะเพื่อน อ่าสำหรับใครที่สงสัยเนาะว่าเวลารถทำแบบโป่ง wide body มาแล้ว แล้วล้อหลังเราต้องลองพวกอะแดปเตอร์หรือเปล่า ถ้าเกิดเมื่อก่อนอาจจะต้องลองแต่ว่าสมัยนี้คือเราแค่ custom ล้อถูกไหมพี่
ใช่ครับเราต้องเราเราก็วัดให้มันเรียบร้อยนะครับ
อ่าครับผมก็คือเราบอกเขาไปเลยว่าเราอยากได้ทรงของ BRabus เก้าร้อยถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ก็คือมันก็จะเป็นสเปคนี้เลย
เป็นสเปคนี้เลย
ก็คือไม่ต้องไปลองพวกอะแดปเตอร์เหมือนสมัยก่อนเลยถูกไหมพี่
ถูกต้องครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูช่วงท้ายนิดนึงนั้นเพื่อนเนี่ย อย่างด้านหลังคันนี้มีเปลี่ยนตรงไหนบ้างเนี่ยพี่บิ๊ก
อ่าด้านหลังมีเปลี่ยนกันชนท้ายเป็น จี ที หกสาม ก่อนนะครับ
อ่าครับผม
นี่คือกันชนท้าย จี ที หกสาม นะครับ
อ่าครับ
อ่า diffuser Brabus เก้าร้อย นี่ยังโหดเลย
อ่าครับผม
นะดูดิ
ก็คือเป็นเป็นคาร์บอนทั้งชิ้นนั้นเพื่อนเนี่ยคาร์บอนทั้งชิ้นเลยของ
อย่างอลังการ ใช่ครับ
BRabus เก้าร้อยเนาะแต่ว่ากันชนท้ายก็เป็นของตัว จี ที หกสาม เนาะแล้วก็ท่ออันนี้บอกก่อนนะว่าเป็นท่อทั้งเส้นถูกไหมพี่
ใช่ครับเป็นไทเทเนียมครับปลายท่อเป็น prepreg คาร์บอนนะครับ Brabus
อ๋อปลายท่อก็จะเป็นคาร์บอนของ Brabus ด้วยนะเพื่อนนี่โอเค
ใช่ครับ
แล้วก็ไฟท้ายเดิมเนาะพี่เนาะ
ไฟท้ายเดิมครับ
ครับผมแล้วก็จะมีพวกโลโก้ตรงนี้ที่เป็นของ Brabus นะเพื่อนตรงนี้ก็จะเป็นพวก
Brabus Rocket
Rocket นั้นเพื่อนครับผมแล้วก็สปอยเลอร์หลังก็คือเป็นของ
wing หลัง
Brabus เก้าร้อยถูกไหมพี่
ถูกต้องครับ
โอเค ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูภายในนิดนึงนะเพื่อนนี่ภายใน ภายในเดี๋ยวบอกก่อนนะว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้นตานะเพื่อนปกติห้าสามอ่ะเขาจะไม่มีเบาะสีแดงถูกไหมพี่บิ๊ก
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าอันนี้เจ้าของก็
อันนี้ลูกค้า custom หน้าหลังเลยนะครับ
ครับผมอันนี้เจ้าของอยากทำเพิ่มนะเพื่อนก็ไปเปลี่ยนเบาะนะเพื่อนก็คือ custom เพิ่มถูกไหมพี่
ครับ
ก็คือตัวเบาะเป็นสีแดงหมดเลยนั้นเพื่อน belt ตรงนี้ก็เป็นสีแดงเนาะเนี่ย พวก Alcantara ตรงเนี้ยปกติมันจะเป็นสีดำใช่ไหมก็เป็นสีแดงนั้นเพื่อนโหสุดมากเลยเจ้าของ
ภายในเป็นคาร์บอนทั้งหมด
แล้วก็พวงมาลัยก็เป็นของ amg นะเพื่อนอันนี้เปลี่ยนมาเพิ่มนะเพราะว่าก่อน facelift จะไม่มีตัวปุ่มตรงนี้เนาะแล้วก็พวกคอนโซลต่างๆก็คือจะเป็นคาร์บอนอันนี้คือเราทำเพิ่มหมดเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคาร์บอนตรงเนี้ยก็คือเปลี่ยนเพิ่มมาหมดเลย เป็นไงโหดไหมอ่ะเดี๋ยวผมดูเครื่องนิดนึงพี่บิ๊ก
ได้ครับ
อ่านเพื่อนเรามาดูเครื่องกันนิดนึงนะว่า ซี แอล เอส ห้าสามคันนี้จะมีทำอะไรบ้างนะครับนี่สำหรับใครที่รอชมคันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์นิดนึงเนาะว่าคันนี้จะมีทำ step อะไรบ้างทุกคนเรามาดูเครื่องนิดนึงอย่างคาร์บอนตรงนี้น่าจะทำเพิ่มเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับอันนี้เป็นของ Arma Speed ครับ
อ๋อนี่คือเป็นกองอ่า
ใช่ครับชุดกรองครับ
ครับผมชุดกองก็คือเป็นของ Arma Speed ครับผมและอย่างเครื่องคันนี้ทางเจ้าของทำอะไรไหมพี่
คันนี้ก็จูน stage สองครับ
stage สอง
อ่า
ประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่
คันนี้ก็ห้าร้อยนิดๆนะครับห้าร้อยกว่านะครับ
ประมาณห้าร้อยนิดๆอ่าครับผมต่อไปอยากรู้ราคาแล้วพี่เบ็ดเสร็จคันนี้มาทำกับไทวันเท่าไหร่พี่
คันนี้จบไปที่ประมาณแปดแสนครับ
ประมาณแปดแสน
แปดแสน
ระยะเวลานานไหมพี่กว่าจะได้ส่งนี้
โอ้คันนี้ทำประมาณห้าเดือนนะ
ประมาณห้าเดือน
ใช่
ก็คือเราต้องมาปั้นพวก
ใช้เวลา
part ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคได้เลยประมาณนี้พี่บิ๊กถ้างั้นผมรบกวนฟังท่อสักนิดหนึ่งพี่
ได้เลยครับผม
อ่ะ เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อนิดนึงมาดูซิว่าคันนี้จูน stage สองมาแล้วเสียงจะประมาณไหนนั้นเพื่อนกับเจ้า ซี แอล เอส ห้าสาม นะ มาโอ้แต่ผมชอบมากทรงสวยมากเลยแล้วที่สำคัญคือคันนี้เขา wrap สีดำด้านมาด้วยนั้นเพื่อน อ่าอันนี้สตาร์ทแล้วนะเพื่อน โอเค แต่รู้สึกคันนี้ทางเจ้าของไม่ได้จูน backfire มาเนาะพี่เนาะ
ที่จริงอ่ะมันต้องเบิ้ลก่อนมันต้องแป๊บหนึ่งอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเคก็คือเป็นระบบระบบของเบนซ์มันถูกไหมพี่
มันมี backfire อยู่แต่มันต้องเบิ้ลแป๊บหนึ่งก่อน ใช่ใช่
เป็นระบบของรถเอาประมาณนี้ได้เลยเดี๋ยวพี่บิ๊กฝากร้านไทวันหน่อยพี่
ครับผม อ่าก็ฝากด้วยนะครับร้านไทวันนะครับอ่าเราก็มี part คาร์บอนงานท่องาน custom ชุดแต่งนะครับผมสั่งได้หมดสั่งทำได้หมดนะครับ
อ่า อ่าครับผมได้เลยวันนี้ขอมาพี่บิ๊กขอมาครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
นี่นะเพื่อนวันนี้เราก็พาทุกคนมาดูตัว ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เนาะรอบคันก็จะเป็น BRabus เก้าร้อยหมดเลยพวกกันชนหน้ากันชนหลังก็จะเป็นตัว จี ที หกสิบสาม เนาะใครชอบคันนี้ก็ลองดูเป็นต้นแบบได้นะเพื่อนใครอยากจะแต่งตามก็มาได้ที่ไทวันนั้นเพื่อนคันนี้ก็ใช้งบไปประมาณ เจ็ดถึงแปด แสนนะใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วย ก็เป็นว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปถ่ายรถรุ่นอะไรกดติดตามด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย